ฮัลโหล say hi ครับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เรามาปล่อยปลาบึกกัน พอดีผมซื้อมา ถุงละ5ตัวนะ ก็25ตัว นี่นะกำลังนี้ที่ ถ่ายไว้ตอนแรก นะฮะ ก็ผมก็จะไม่ใช้เนื้อที่เยอะเท่าไหร่นะ ก็คือก็ปล่อยลงไปในบ่อนี้ฮะ ที่นี่ก็คือปล่อยไปแล้วว่า15ตัว ปล่อยไปแล้ว15ตัวนะ เห็นขึ้นอยู่ตรงไกลๆนั่นน่ะ คือปล่อยไปแล้ว15ตัว ก็เดี๋ยวจะปล่อยอีก25ตัวก็เป็น41ตัว น้ำก็อยู่ที่ประมาณเมตรกว่าตอนนี้นะ ถ้าช่วงนี้หน้าฝน เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอีก ก็น่าจะอยู่ประมาณแนวท่อ PVC เนี่ย ก็น่าจะได้อยู่ ปลาบึกนี่ตัวใหญ่ แล้วเป็นปลาที่หลบหลีกว่องไว อันตรายจากสัตว์อื่นก็จะน้อยหน่อย ก็อย่างพวก หญ้าเน่าอะไรพวกนี้เขาก็กินได้ อาหารเม็ดเขาก็กินได้ จอกแหนพวกนี้เขากินได้หมด ก็เลยว่าจะลองเอามาเลี้ยงสัก40ตัว นะ ก็เดี๋ยวจะลองปล่อยดูก็ว่าปลาบึกนี่เป็นปลา เฉพาะถิ่น เขาเรียกปลาหวงถิ่น สมมติเราปล่อยเขาไว้ประมาณเนี้ยเขาก็จะอยู่บริเวณเนี้ย เขาจะไม่กระเซ็นซ่านไปไกลปล่อยอาหารไปอะไรเขาก็จะอยู่ประมาณเนี้ย หากินก็ง่ายๆ เขาก็จะไม่ไอ้นี่เท่าไหร่ นะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่า เป็นแบบไหนอันนี้ก็ปล่อยไว้ <coughs> ปล่อยไว้บ้าง นี่ฮะ บ่อก็เริ่มดี แล้วมีลมพัดนี่ทำการเพิ่มออกซิเจนของเข้าไปในบ่อ ก็ ฮะเรามีอยู่อ่ะเดี๋ยวผมจะ ปล่อย จริงๆก็คือปลาบึกนี่เป็นปลาที่ค่อนข้างจะมีความอดทนแข็งแรงสูง ก็ผมเลยไม่ ต้องไปปรับสภาพน้ำ ก็คือปล่อยเลย ก็อย่างที่บอกอะ่ะเป็นปลา หวงถิ่น ก็คือการจะปล่อยเลย นะลำบากนิดนึงพอดี <coughs> ถ่ายทำคนเดียว <coughs> นะฮะเดี๋ยวผมจะ ตั้งกล้องไว้ ผมจะตั้งกล้องไว้นะ นี่ ผมจะตั้งกล้องไว้ นี่นะครับ ลำบากพอดีอยู่ชายบ่อไม่มีอุปกรณ์ ส่วนใหญ่ถุงนี้เขาจะมัดก็จะเน้นดึงเลย ดึงแล้วก็จะหลุดเลยแต่ในเจ้านี้โหมัดแน่นมาก มัดแน่นมาก โอ้ยโอ้ย <laughs> ไปโน่นซะละ นะสักครู่นะฮะพอดีได้ยินเสียงปลาดิ้นอยู่ พอดีไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือใดๆอ่ะภาพอาจจะไม่สวย เท่าที่ควร อ่ะงั้นถือโอกาสแช่น้ำไปก่อนเดี๋ยวไปเอามาใหม่ นี่นะฮะ อ่ะผม ปล่อยยกกระมังอันนี้ปล่อยดีฝ่านะ ยกกระมังตัวนี้ปล่อย อ่ะนี่ครับ อ่ะปล่อยลงไปนะ บ่อนี้ อันนี้5 ตัว ก็ไม่ได้ปรับอุณหภูมิน้ำแต่วันนี้มันเย็นแล้ว5 โมงเย็น หายเงียบ ปลาบึกเป็นปลาที่ค่อนข้างขี้ตกใจง่าย ก็จะไม่ค่อยเห็นเขาหรอกแต่มีเมื่อเช้ามาลอยตัวอยู่ อันตัวเก่านะฮะที่ปล่อยไปแล้วนะมาลอยตัวอยู่ นี่ฮะ ปล่อยไปแล้วนะครับผม ก็ลองดูกันนะก็ผมจะอัพเรื่อยๆว่า ต่อไปเป็นยังไงบ้างสำหรับไซส์นี้ ก็ติดตามกันนะก้าวไปด้วยกัน ล้มแล้วอย่าท้อลุกได้ให้ไว โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ